ขอพูดถึงเรื่องลำไยกันหน่อยนะ โอ้ย ไม่รู้จะขุดคุ้ยกันทำไม ผมนี่อุตส่าห์ปลูกไว้ครับ พากันขุดถอนหมดเลย โอ้ย อุตส่าห์จะไว้กินลูกซะหน่อย โอ้ย ตายเลย ปลูกจนโตแล้วพากันขุดออกหมด เสียดายจน โอ้ย ลำไยผม นี่มาดู <laughs> มาดูรถหน่อยครับ ถึงไหนแล้ว ซิตี้เรา โอ้ย เสียดายลำไยจริงๆเลย ต้นยังใหญ่แล้วนะ ช่างช่วง โอ้ <laughs> อยู่ไปเนาะ อ้าว มีใครอยู่ไหมนี่ เอ้า รถจอดอยู่ตรงนี้ อยู่บนอโอ้ ใช้รถเขาก็น่าจะ2 อาทิตย์แล้วมั้งนี่ อู้ขับได้แล้วบ่นี่ ช่าง ช่างช่วง อยู่บ่ ฮะ อ้าว สรุปช่างไม่อยู่
จ้าช่างไม่อยู่
โอ้ เป็นอะไรครับ
ความดันขึ้นนอนโรงพยาบาล
ความดันขึ้น นอนโรงพยาบาล
จ้า
หนู แกเป็นอะไรเบาหวานบ่
ความดัน
เป็นความดัน
จ้า
แล้วรถผม
ยังไม่เป็นเป็นความดัน
เป็นความดันก่อน แล้วถึงไหนแล้วรถผม นี่แหละ ป่วยก็อย่างนี้แหละ ผมก็ป่วยนะ เป็นเบาหวานนะ เสร็จหรือยังไม่รู้นะ เป็นความดัน ก็มาแล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่า แกสตาร์ทได้หรือยังก็ไม่รู้นะ อ้าวกุญแจก็อยู่นี่ ต้องเปิดฝากระโปรงดู อ่ะ โอ้แกยังไม่เสียบด้วยนี่ แกถอดปลั๊กออก แกเทอร์โบใส่ไปแล้วนะครับ ไม่อยู่ก็เนาะ ก็เราก็ไม่ได้โทรมาด้วยโอ้ตายเลย มาแล้วก็รีวิว อะไรดี โชคดีเชียงกง สตาร์ด้า หน้าเต็ม ช่างอีกคนไม่อยู่บ่ช่างอีกคนหนึ่งช่างอีกคนหนึ่งไม่อยู่
ก็ เลี้ยงหลานเลี้ยงลูก
นี่เทอร์โบ แกประกอบไว้แล้ว เดี๋ยวพี่เก่งจะเอาวันเสาร์นะอันนี้นะครับ ก็ วันเสาร์อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเอา กลับ เผื่อช่างเก่งมานะครับ อันนี้ก็ช่างเก่ง ซื้อ 5,000 นะครับ แกก็ จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย ก็ยังดีนะก็ ลดต้นทุนการซ่อมรถไปอีกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าแกประกอบเสร็จหรือยัง นี่ ประกอบเสร็จหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับ อันนี้ต้องซื้อที่ไหนครับ ร้านอะไรมีขายไหมฝาเนี่ย ฝาปิดเนี่ย มีไหมครับถามหน่อยครับใครใช้ Honda หรือว่าเบิกศูนย์มี หรือว่าหาฝาอื่นมาปิดได้ มีไหม ตัวตายตัวแทน ก็อู่แกก็มาตรฐานนะครับนี่การทำงานก็นี่มีเซฟสีให้ด้วยนะครับนี่ แจ๋วครับ สรุปค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับก็เทอร์โบ 17,000 ค่าช่างยังไม่รู้ นะครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่อง น่าจะ1,000 กว่า กรอง ก็ ไม่น่าจะเกิน500นะกรอง น้ำมันเครื่องครับ แกเติมน้ำมันเครื่องอย่างน้อย ยังเลย น้ำมันเครื่องยังไม่มาหรือเปล่า โอเคก็น่าจะรอแกออกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเนี่ย ใส่เทอร์โบไปแล้วก็ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่านะไม่รู้ว่าอะไรจะ เสียหายหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้อีกนะครับ โอ้โห สมัยก่อนก็ ผมก็ เคยใช้งานนะเนี่ย เคยใช้งานนะครับ โอ้ยนี่ยกเครื่องออก เนี่ย สมัย ไม่มีรถเกี่ยวข้าวก็ใช้รถนี่แหละรถนวดข้าวนะครับ ผมก็เคย นั่งตรงนี้นะ แล้วก็ยัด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 นะครับเอ้ารังนก อันตรายเหมือนกันนะครับนั่งยัดตรงเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะครับ คือถ้านั่งยัดตรงเนี้ย ต้องแต่งตัวแบบ คืออย่าใส่เสื้อแขนยงแขนยาวนะ แล้วสบายพวกสบายนี่ก็ ไม่ควรแบบเอามา ปิดหน้าปิดตาต้องใช้โม่งนะครับถ้าใช้สบายหลุด ดึงไปทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ก็ ตายมาหลายรายเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีใช้นะครับ เดี๋ยวเอาเทอร์โบเก็บก่อน เผื่อช่างเก่งมาจะได้แบบไว้เอา โอ้ไอ้นาวาร่าเสร็จแล้วมั้ง เงียบกิ๊บ อยู่คนเดียวอ่ะป้า อยู่คนเดียวป่ะป้า
จ้า ตอนนี้อยู่คนเดียว
ไปผมไปก่อนเด้อ
จ้า
ก็ วันเสาร์น่าจะเสร็จมั้ง วันเสาร์น่าจะเสร็จนะครับช่างน่าจะออกจากโรงพยาบาลอยู่ เสียดายลำไยมากเลยตอนนี้ เสียดายลำไยยังไม่หายเลย ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับใครขับ MG นะครับ บางคนขึ้นมาขับปุ๊บเปิดตรงนี้เลยครับปัดน้ำฝน <laughs> นี่ น้ำมัน500ได้ประมาณ300โลครับ300กว่าโลนะครับ ถือว่าประหยัดไหมครับรุ่นนี้ ประหยัดไหม300เอ้ย500 500ได้300กว่าโลนะครับ ผมว่าก็ไม่กินเท่าไหร่นะ ไป ก็ ถือว่ามาเอาเทอร์โบแล้วกันนะ <laughs> ไอเราก็ไม่ได้โทรมา นี่แหละโรคมันเป็นอย่างนี้แหละนะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ผมก็เป็นเบาหวานนะ เอ๊ ถ้าผมวิ่งเส้นนี้น่ะ ผมจะไปนางรองไง วิ่งเส้นไหนใกล้ครับ เส้นประโคนชัยหรือว่า เส้นบุรีรัมย์ครับ ใครวิ่งเส้นนี้บ่อยครับ ไปนางรองวิ่งเส้นไหนใกล้ครับ มันก็น่าจะสูสีกันนะ น่าจะสูสีกันครับ แต่วิ่งเส้นประโคนชัยก็4เลนยาวเลย วิ่งง่ายด้วยรถไม่ค่อยมี ก็ เสียดายลำไยมากครับต้นยังใหญ่เลยครับ เกือบจะได้กินผลแล้วเม็ดใหญ่ด้วย หวานด้วย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ